มาครับ มาครับ มื้อนี้ได้นึ่งปลา ปลาทับทิม ใส่บักหุ่งเฮิมครับ เรียกแก้วเทียมเฮิม กระเทียมเพิ่มฮะ อร่อยมาก ก้างอย่างใหญ่เลย อร่อย เนื้อปลา ขาวจึ่งพึ่ง ใส่ตะไคร้ ใบมะกรูด มันมีเกลือเปาะพร้อม จ้ำแจ่วเลย ข้าวเหนียวพี่น้อง อัดลงไป แซ่บ มาครับ มาแซ่บกัน